อยากเลือกเพลงที่เขาฮิตเขาชอบ แต่เปลี่ยนเป็นบัญชีแบบโปรแล้วเป็นกันไหมคะ พอกดเลือกชื่อเพลงนะเช่นพิมพ์คำว่าเมาคลีล่าสัตว์เพื่อเอาไว้ใช้เป็นแบบว่าเพลงโปรด ถ้าสังเกตให้ดีๆ เพื่อนๆเห็นกันไหมว่ามันจะขึ้นว่าเพลงนี้ไม่อนุญาตให้ใช้ในทางการค้า นั่นก็เพราะว่าพอเป็นบัญชีแบบโปรมันเหมือนเป็นบัญชีธุรกิจ บางทีเพลงถูกเอาไปใช้ในทางการค้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ่งปกติต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของหรือต้องจ่ายค่าใช้เพลงนั้นเหมือนตามพวกร้านคาราโอเกะอะค่ะ ที่เขาเปิดเพลงเขาก็ต้องเสียค่าใช้ลิขสิทธิ์เหมือนกัน ฉะนั้นถ้าคุณอยากใช้เพลงเหล่านั้น ในการทำคลิปเพื่อเปิดอัลกอริทึมแล้วมั่นใจว่าเอาคลิปมาเนี่ยเอามาสอนให้ความรู้ผู้คนเทคนิคมีดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ครูฉัตรหน่อยนะคะ วิธีนั่นก็คือให้คุณเข้าไปเปลี่ยนเป็นบัญชีแบบ Creator ค่ะโดยเข้าไปกดนะคะที่จุด 3 จุดไข่ปลาด้านบนนะคะ เสร็จแล้วเข้าไปที่การจัดการบัญชีค่ะ มันจะขึ้นมาเห็นไหมคะ เป็นแบบชีให้กดเลือกเป็น Creator แล้วเขาไปกดสาขาวิชาที่คุณใช้ในการผลิตคอนเทนต์หรือทำคลิปเลือกเพศ แค่นี้บัญชีคุณก็จะมีเพลงที่หลากหลายขึ้น ที่เขาเลือกเอาไว้คือพูดง่ายๆว่า TikTok คัดมาให้แล้วนะว่าเพลงที่ใช้ได้ในแต่ละประเภทบัญชีเนี่ยเป็นแบบไหน ถ้าใช้เพลงตามนั้นก็จะไม่มีปัญหานะคะ ถ้าชอบความรู้เรื่องการสร้างแบรนด์ และรายได้ให้ยั่งยืนฝากกดติดตามครูฉัตรนักกฎหมายใจดีไว้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย